มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจเผย เสี่ยเบลลี่ ไม่เป่าเพราะว่าเจ็บหน้าอก แรงลมไม่พอ กลัวว่าเครื่องวัดไม่เสถียร วันที่ 9 มกราคม 2566 พลตำรวจตรีจิรสันต์ แก้วแสงเอก เปิดเผยว่าอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบนทางด่วน เมื่อเวลา 0:35 น.ของวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา ผู้ขับขี่รถยนต์เบลลี่เฉี่ยวชนรถ2คัน มีผู้บาดเจ็บ 8 คน ออกจากโรงพยาบาล 5 คน พักรักษาตัวในโรงพยาบาล 3 คน ต้องรอผลการตรวจสอบบาดแผล จากทางแพทย์นะคะว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ กรณีผู้ต้องหาปฏิเสธการใช้เครื่องวัดแอลกอฮอล์เป่าเมา ตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวว่ากรณีดังกล่าว ผู้ขับขี่รถเบนท์ลีย์ยินยอมให้ตรวจเลือดว่ามีแอลกอฮอล์หรือไม่ แต่กรณีการเป่านั้นคนขับรถได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอก อาจจะทำให้แรงลมการเป่าไม่เพียงพอทำให้เครื่องวัดไม่เสถียร พนักงานสอบสวนจึงได้ใช้วิธีการตรวจเลือด อย่างไรก็ตามนะคะ กรณีนี้มีความเสียหายค่อนข้างมาก มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย การตรวจผลเลือดจึงเป็นส่วนที่ยืนยันได้ชัดเจน กรณีผู้ต้องหาอาจใช้ต่อสู้กรณีดังกล่าว จึงดำเนินการอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความโปร่งใส พลตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวว่ากฎหมายมีการพิจารณาการตรวจวัดแอลกอฮอล์ไม่ยินยอมให้ตรวจให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้ขับขี่รถในขณะที่เมาสุรา แต่กรณีดังกล่าวเป็นการยินยอมให้ตรวจ อย่างไรก็ตาม การตัดแต้มดังกล่าวหากเมาและขับจะถูกตัด 4 คะแนนถือว่าเป็นกรณีการตัดคะแนนมากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ